เอ๊ะใบหยกหายไปไหนวะ
โอ้ยอย่าไปเดินกลางถนนสิเพื่อน นั่นเงิน เราไปให้คุณครูกันเถอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีคนสวยแหม
พอดีเลยค่ะหนูเก็บเงินได้5
ว่าไงคะ
บาทตรงนั้นนะคะ
อุ้ย เงินใครใครจะเป็นเงินน้องมั้งใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวคุณจะถามให้นะขอบคุณมากๆดีมากเลยไปเข้าโรงเรียนเลยไปเก่งมาก โรงเรียน เมื่อกี้มีพี่ป.6 เข้ามา5 คนมาโรงเรียนเขาเก็บเงินได้5 บาทใช่ของนักเรียนไหม มีไหมลองเช็คดูดิเช็คกระเป๋าตัวเองสิ เช็คดิ แม่เราก็จะได้เงินให้มาทีละ5 บาทก็เยอะหายาก ของหนู จริงไหมเนี่ยจริงใช่ไหมอ่ะค่ะครูให้เลยโอเคค่ะ
เพื่อนมาเดี๋ยวเราทำต่อเพื่อนมาเดี๋ยวเราทำต่อเอง
ไม่ต้องไปกดสนามที่นู่นหรือเปล่า
เก็บหญ้าออกนะครับนักเรียน มันจะไม่แย่งอาหารพืชของเรา
บ้านต้นไผ่เราไปเรียนไป
สวยมาอีกแล้ว ถ้าจะมีทีมงานนี้สัก5-6 ทีมงานแล้วในโรงเรียนเราจะได้สะอาดอ่ะพอดีเลยเนี่ยมาช่วยกันเขาเรียกว่าอันนี้จะให้ครูจะให้พรวนดิน
อ๋อ
เพื่อให้อะไร เพื่อให้ดินเนี่ยมันโปร่งแล้วรากของพืชจะขยาย
มาทำอะไรคะ มาฝากเงิน ฝากเงินเลย
ชื่ออะไรคะ โอเคฝากกี่บาทคะ อ่ะฝากกี่บาทคะ อ้าว10 บาทโอเคเอาเงินมาค่ะ ครับผมเอาเก็บไว้ ครูก็จะสอนแค่นี้นะครับพอดี เวลาก็ใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะเรื่องหิวข้าวกันหรือยัง
หิวแล้วค่ะ
วันนี้ก็เป็นเวรครูขายของด้วยมีใครจะมีจิตอาสาไปช่วยครูขายของไหมยกมือขึ้น โอ้โหอยู่กันทุกคนเลย เลือกใครดีวะถ้างั้นเอาคนข้างหน้าเนี่ยสองคนนี้นะแล้วก็พี่ๆข้างหลังสักสองคนนะไปช่วยกันด้วยนะ
ค่ะ
บอกความเคารพครับหัวหน้าห้อง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู
โอ้ โอ้เก่งมากเลยลูกมาช่วยคุณครูดีมากเลย โอ้พอดีเลยนักเรียนผอ ทักไลน์มาให้ครูไปหาเดี๋ยวครูไปพบผอแป๊บนึงนะ
ค่ะค่ะ
นักเรียนคุณครูป่านักเรียนขายของแทนครูแป๊บนึงนะครับโอเคค่ะเก่งมากเลย
เยอะนะ
วันนี้ก็ขายได้เยอะอยู่นะ ได้หลายบาทอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยประโยคเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บก่อนนะเราฝากเก็บก่อน ไม่ได้แล้วเราต้องไปบอก เพื่อนๆว่าใบหยกขโมยตังค์ที่ขายของของโรงเรียน
มีอะไร
ใบหยกขโมยเงินขายของที่โรงเรียน
ทำไมอ่ะทำไมต้องขโมย
ไม่รู้เหมือนกัน
ปาเราไปเตือนเพื่อนกันเถอะ
ปะ
ปะ
เนี่ยทำไมใบหยกเป็นคนแบบเนี้ย
เออทำไมใบหยกเป็นคนแบบนี้นะ
เออไม่รู้เรื่องเลย
เราต้องไปเตือนเพื่อน
เฮ้ยนั่นไงใบหยก
เฮ้ยนั่นไงใบหยก
ไปเราไปหาใบหยกกัน ใบหยก
มีอะไรหรอ หยกเธอขโมยเงินที่ขายของเหรอ
เปล่าเราไม่ได้ขโมยเราเห็น
ถ้าเธอไม่สารภาพเราจะไปฟ้องผอแล้วก็ครูนะ
ใช่แล้วพวกเราก็จะไม่เล่นกับเธออีกตลอดไป ไปเราไปบอกผอกัน
ครูอ้นค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะว่าไงหนูมีเรื่องอะไรคะว่ามา
คือตอนที่หนูไปช่วยคุณครูขายของแล้วหนูก็แอบขโมยเงินมาจากตะกร้าขายของค่ะ
เรื่องจริงใช่ไหม
จริงค่ะ
หนูยอมรับ
ค่ะ
ดีมากครูขอชื่นชมอย่างหนึ่งว่าหนูกล้ายอมรับในสิ่งที่หนูทำผิดเข้าใจไหม แล้วหนูเอาคืนเงินคืนยัง
พูดแล้ว
คืนครูแล้วใช่ไหม ดีมากต่อไปนี้ก็ ไม่เป็นไรนะเนาะเริ่มใหม่
สบายใจแล้ว ได้บอกคุณครูไปหาเพื่อนๆดีกว่า
ไปเลิกเรียนแล้วเราไปเอากระเป๋ากลับบ้านกันเถอะ
ป้าครับ
ว่าแต่ใบหยกไปสารภาพคุณครูยังเอ้านี่ไงใบหยก
เพื่อนๆเราไปสารภาพกับคุณครูอ้นมาแล้วนะ
ดีแล้วทีหลังอย่าทำอีกนะ ก็ดีใจด้วยที่เธอไปรับสารภาพ
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์นะ
ไม่เป็นไร ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันไปกลับบ้านกันเถอะ คุณจะตกแล้ว